สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เกี่ยวกับพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการ การปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะการปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเอง เป็นที่คุ้นหูกันหรือเปล่าคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากัน นักเรียนสามารถที่จะเปิดหนังสือประกอบไปด้วยได้นะคะ ก็คือจะอยู่ในหน้า เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็หน้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนสามารถหนังสือเปิดหนังสือประกอบไปด้วยได้นะคะ อ่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นมันคืออะไรเอ่ย นักเรียนทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย อ่ะ เรามาดูกันเลยว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันคืออะไร นะคะ มันเป็นการกระจายอำนาจการปกครองไปสู่ท้องถิ่นโดยให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการบริหารท้องถิ่นของตนเองนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นมีความสำคัญ เหมือนกัน นะคะ อ่า ก็อย่างเช่น เป็นรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพราะว่าไทยเราเนี่ยมีระบอบการปกครองประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะคะ แล้วในส่วนมันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะ เป็นกลกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะและสังคม ส่งเสริมสนับสนุนให้บริการตามความต้องการของประชาชน แบ่งเบาภารกิจของรัฐในส่วนกลางให้ลดน้อยลง นะคะ อันนี้ก็คือเป็น มีความสำคัญนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญยังไง นะคะ อ่ะ สำหรับในการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้ นะคะ ก็จะมีการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นก็จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป การปกครอง ส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปเนี่ยก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล นะคะ แล้วประการที่สองก็คือองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ก็จะมีในส่วนของกรุงเทพมหานครและ เอ่อ เมืองพัทยา นะคะ หรือว่าพัทยานั่นเอง ในส่วนของโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะ เรามาดูในส่วนของ รูปแบบทั่วไปก่อนนะคะ ก็จะมีอบจ อบจ นะคะ หรือว่าการบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ก็คือจะมี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ จะมีหน้าที่บริหารงานส่วนจังหวัด ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะคะ ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนในจังหวัดนั่นเอง นะคะ จะทำหน้าที่อะไรก็คือจะทำหน้าที่ออกข้อบัญญัตินะคะ จังหวัด ก็อย่างเช่น กฎระเบียบ นะคะ อย่างเช่นออกกฎระเบียบคำสั่งในการบริหารงานในจังหวัด นะคะ แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารในเขตจังหวัดนั้น นะคะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของเทศบาล เทศบาลก็จะมีนายกเทศมนตรีนะคะ มีหน้าที่ทำอะไรบริหารงานในเขตเมืองที่มีประชากรหนาแน่น นะคะ ที่มีประชากรหนาแน่นจนได้รับการจัดตั้งเป็นเขตเทศบาล ซึ่งก็จะมีแบ่งเป็นสามระดับด้วยกันนะคะ ก็คือเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สมาชิกสภาเทศบาลที่ได้รับ การเลือกตั้งจากประชาชนในเขตเทศบาล นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ออกเทศบัญญัติกฎระเบียบ นะคะ คำสั่งในการบริหารงานเทศบาลและก็ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร โดยมีนายกเทศมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้า นะคะ ฝ่ายบริหารในเขตเทศบาลนั่นเอง นะคะ ก็คือ จะทำหน้าที่นะคะ ให้การบริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ หรือว่าหน้าที่อื่นๆตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง นะคะ แล้วก็จะมีอบต.นะคะ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็จะมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะคะ จะมีหน้าที่บริหารงานในเขตตำบลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิก นะคะ ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน ในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านละสองคน เป็นตัวแทนเข้าไปทำงานนะคะกำหนดแผนพัฒนาตำบล ตามงบประมาณที่จัดสรรในสภาตำบลนะคะแล้วก็จะมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารในเขตตำบลนั่นเอง นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีฐานะเป็นนิติบุคคลและก็ราชการส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่ นะคะ ที่มีหน้าที่ในการพัฒนาตำบลในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมวัฒนธรรมต่างๆนะคะแล้วก็จะมี ในส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบริหารราชการท้องถิ่นซึ่งก็จะมีลักษณะเฉพาะ นะคะ อันเนี้ย เอ่อก็จะมี ลักษณะเฉพาะที่มีจำนวน ประชากรมากนะคะ เขตพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความต้องการเป็นพิเศษก็อย่างเช่น เอ่อ เพื่อต้องการที่จะตอบสนอง นะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของเมืองขนาดใหญ่จึงนำมาสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะโดยมีการบริหารจัดการรูปแบบพิเศษมีการจัดเก็บรายได้และภาษีนำมาพัฒนาท้องถิ่นซึ่งการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของไทยเนี่ยก็จะได้แก่กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา นะคะก็จะมีสองแห่งเท่านั้น นะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครก็จะมี ผู้ว่าราชการ จังหวัด กรุงเทพ นะคะอ่า อันนี้ก็คือจะมีโครงสร้างบริหารประกอบด้วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่มาจากการเลือกตั้งในแต่ละเขตของกรุงเทพมหานคร นะคะเพื่อเข้ามาทำหน้าที่ในการ ออกข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ก็อย่างเช่น กฎระเบียบคำสั่งในเขตกรุงเทพมหานครและตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารโดยมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้าผู้บริหารในเขตกรุงเทพมหานครนั่นเอง นะคะ อ่ะแล้วก็เมืองพัทยาในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยก็จะมีนายกเมืองพัทยา นะคะเป็นหัวหน้าก็จะมีโครงสร้างการบริหารประกอบด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยา ที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะคะในเขตเมืองพัทยา เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ออกข้อบัญญัติเมืองพัทยากฎระเบียบคำสั่งในเขตเมืองพัทยา นะคะโดยนายกเมืองพัทยานั่นเอง นะคะที่มาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้านะคะ ฝ่ายบริหารในเมืองพัทยาในเขตเมืองพัทยา นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้งรูปแบบทั่วไปและก็รูปแบบพิเศษ นะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจในส่วนของการปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะ ในส่วนของ เอ่อ โครงสร้าง นะคะ โครงสร้างแล้วก็ การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็คือโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมี อะไรเอ่ยช่วยกันตอบนะคะ นักเรียนช่วยกันตอบ อ่ะเก่งมากเลยค่ะก็จะมีรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบทั่วไปก็จะมีอะไรบ้างคะ อ่าเก่งมากก็จะมีอบจ เทศบาล ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ อบต นะคะเก่งมากส่วนการปกครอง ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมีอะไรบ้างคะ อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะก็จะมีกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะคะอ่ะสำหรับวันนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจในส่วนของโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันคืออะไรความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นมันคืออะไรนะคะครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งหน้าเก้าสิบเก้านะคะในหนังสือเรียน สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ นะในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ